ถวายความเคารพทั้งหมดตรง ข้าวรพุทธเจ้า อา โม เรสิรา มุนยดิเล เอบรมจาริน พระสยามิน คุณพระคุณพระ รักษา จงสถิต ยัง ความวรหฤทัย ดุจจะถวายใจ ให้โย ทรงพระเจริญ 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 ขอบคุณพี่ทุกคน ข้าวรพุทธเจ้า อาบุญยดิเล เอบรมศิรา บริบาล ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บรรดา วังพระหฤทัย ทรงพระเจริญ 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 ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ ถวายความเคารพทั้งหมดตรง ข้าวรพุทธเจ้า อา โมเรสิรา มุนยดิเล เอบรมจาริน พระสยามิน คุณพระคุณพระรักษา จงสถิต ยัง ความวรหฤทัย ดุจจะถวายใจ ให้โย ทรงพระเจริญ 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 ขอบคุณที่ทุกคน
น้อม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ปวงพสกนิกร นมัสการ เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พุทธเจ้า นและศิรกา นพระภูมิพานบุญญาดิเร เอบรมจารีศิราพระบริบาล คนพระคุณมารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ วันไว้หฤทัย ดุจดาภาวายใจ
ใช่
โย
ใช่
โย ลมและศิลากา พระภูมิบาลบุญญาดิเร เอบรมวิน ปัญโยสยิงโย เย ศิลาพระบริบาลปวงประชาเป็นสุข ขอบรรดา พระสงฆ์ใด จงสถิต ดัง ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ทุกท่านจงอยู่ในความสงบ น้ำพุอยู่ที่ ศาลาเนี่ย น้ำตก รู้สึกไฟจะไม่พอพร้อมนะอาจารย์เชิญครับ
ครับทุกท่าน ข้าวรพุทธเจ้า
พระภูมิบาลบุญญาเน มิน พระยศยิ่งยงศิลาพระบริบาล สา ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสลินชัยชัยโย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ทุกท่านเทียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยว หลังจากเสร็จพิธีนะครับ เรา ขอบคุณมากครับเดี๋ยวดับเทียนด้วยมือนะครับไม่ต้องใช้สากนะครับ แล้วก็เอา
บรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระบริวาร คุณพระคุณ
พระพุทธเจ้า เอามโนและศิลา โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เด โอ คุณพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสงใด จงเสด็จ ดัง วังวหฤทัย ชัยโย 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 ทรงพระ
ไทยโย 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 นี่ครับ
นะโมพระพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกา เอบรมจักกิน อาสยามิน คุณพระคุณทรักษา รวมประชาเป็นสุขสันติ จงสถิต นำ วังหฤทัยชัย ชัยโย